พวกเจ้าทุกคนระวังตัวด้วย พลังของพวกมันแข็งแกร่งมาก และดูเหมือนว่าชุดเกราะของพวกมันก็ยังยากที่จะทำลายได้อีกด้วย ข้าเคยสังหารพวกมันมาก่อน พวกมันไม่ได้น่ากลัวมากนัก สาเหตุทั้งหมดน่าจะมาจากพวกชุดเกราะนี่ เน้นการโจมตีให้โดนตัวพวกมันก่อน เสร็จข้าละ ลีซ่งเทียนนักรบโลหิตพวกนี้มีจำนวนมากเกินไป และเจ้าพวกสามอันดับแรกก็กำลังไล่ตามเรามาแล้ว เซียงเทียนเจ้าจะทำอะไรนะ ชุดเกราะพวกนี้มีพลังป้องกันแข็งแกร่งมาก และมันยังสามารถปิดกั้นลมหายใจได้ด้วย ถ้าเราสวมชุดเกราะนี้ไว้เราจะสามารถหลีกเลี่ยงการโจมตีของพวกโลหิตตัวอื่นได้อีก ผ่านไปไม่นาน พวกมันไม่โจมตีจริงๆด้วย เยี่ยมมาก เร็วเข้ารีบมาสวมชุดเกราะของพวกมัน ข้าว่าตอนนี้พวกเราควรพากันไปซ่อนก่อน เออ พี่หลี มองมาที่ข้าในตอนนี้ ข้าเองก็ยังไม่มีชุดเกราะอะไรเลย เป็นไปได้ไหมว่าที่ท่านจะช่วยมอบชุดเกราะนั้นให้ข้านะ หลีซ่งเทียน ข้าว่าเจ้าให้ชุดเกราะกับโฮเปาจุนไปเถอะ ไม่งั้นถ้าพวกมันตามเรามาทัน เขาอาจจะหักหลังพวกเราก็ได้ สักพักผ่านไป นี่มันคือมรดกของจักรพรรดิหมิงงั้นเหรอ พี่ใหญ่ข้าไม่เห็นพวกเขาแล้ว ที่นี่มีพื้นที่กว้างใหญ่ พวกเขาหนีไปได้ไม่ไกลหรอก ฮ่า ที่นี่มีคนมากมายซะจริง แต่มันก็มีแค่พวกขยะละนะ เฝิงเซี่ย เจ้าพูดใส่ข้างั้นเหรอ โอ้ ข้าก็นึกว่าใคร ที่แท้ก็ราชาหอกทั้งสาม พวกเจ้าได้เข้าร่วมกองกำลังเพื่อแข่งขันด้วยสินะ แต่พวกเจ้าก็อยู่จุดสูงสุดของอาณาจักรแห่งโชคชะตา ข้าเฟิงเซี่ยก็ต้องถอยให้เจ้าชั่วคราว แต่ตอนนี้เย่เฉินถูกสังหารแล้ว ข้าจะยังคุ้นเคยกับพวกเจ้าอยู่งั้นเหรอ เฟิงเซี่ยมาดูกันว่าใครจะได้สมบัติมากที่สุด เฟิงเซี่ยพวกเรานั้นมีเป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือมรดกของจักรพรรดิ งั้นทำไมพวกเราไม่มาร่วมมือกันซะเลยล่ะ ได้ พวกเจ้าฟังข้า พวกมันไม่มีทางไปได้ พวกมันต้องอยู่ในกลุ่มของพวกชุดเกราะนี่แน่ เราจะเข้าไปหาพวกมันกัน ทุกคนทำตามคำสั่ง มรดกของจักรพรรดิหมิงอยู่ข้างหน้าแล้ว ไปไปฆ่าพวกมัน แม้ว่าเจ้าพวกนี้มันจะช้าแต่พลังป้องกันของมันแข็งแกร่งมาก และจำนวนเองก็มากเช่นกัน พวกมันผ่านเข้าไปได้ยังไงกันนะ ความแข็งแกร่งของพวกมันก็ไม่น่ามองข้าม บางทีพวกมันอาจจะถูกสังหารไปแล้วก็ได้ ยังไงซะมันก็ไม่มีทางหนี ใช้โอกาสนี้สังหารพวกมันทั้งหมด ได้ อะไรกัน พวกเจ้าทุกคนรวมกลุ่มกันไว้ อย่าอยู่คนเดียวเด็ดขาด มาเลยเข้ามา บ้าเอ๋ย นักรบเกราะพวกนี้จะโจมตีกี่ครั้งมันก็ไม่ตายเลยหรือไงกัน ไปตายซะ เป็นแค่เศษเหล็กแท้ๆ ข้าหลีไขจะทำให้พวกเจ้าตายให้ดู ตอนนี้พวกเราเข้าไปเลยไหม เฮ้อ พวกเจ้ากล้าลอบโจมตีข้างั้นเหรอ วิชาดาบทลายขุนเขา นี่มันวิชาบ้าอะไรกัน ไม่ ไม่มีวัน เซียวเล่งช่วยข้าด้วย ไม่ หลีไข ไปให้พ้น หลีไข ข้ากำลังไป อืม มีบางอย่างผิดปกติ เจ้าพวกนี้มันไม่น่าจะเคลื่อนไหวได้แข็งแกร่งขนาดนั้นสิ เออ จะว่าไปเจ้าพวกนี้ข้างในมันก็ไม่มีอะไรเลยนี่หว่า ฮะ แย่แล้วอย่าบอกนะว่าพวกเราโดนมันหลอก ภายในนักรบเกราะพวกนั้นจะต้องมีพวกมันอยู่แน่ หยุดก่อนพวกเราควรไปซ่อน หา นี่มัน นักรบชุดเกราะพวกนี้มันก็เหมือนกันทั้งหมด เป็นไปได้ยังไงที่เราจะหาเขาเจอได้เร็วนะ ไอ้พวกสวาพวกแกถอยไปซะ